จากอนัตตา สู่ศูนยตา ตอนที่หนึ่ง อนัตตา การรื้อถอนบ้านแห่งตัวตน เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพ จะขอนำเรื่องอนัตตา การรื้อถอนบ้านแห่งตัวตน เพื่อวางรากฐานความเข้าใจ อันเป็นหัวใจร่วมกันของทุกสายธาราแห่งพุทธวิถี ณใจกลางของพระธรรมคำสอนทั้งปวง ตั้งอยู่บนการปฏิวัติทางความคิดครั้งยิ่งใหญ่ นั่นคือการค้นพบหลักอนัตตา หรือความไม่มีตัวตน นี่คือบทเรียนบทแรก ที่นักเดินทางทุกคนต้องผ่าน เพื่อที่จะสามารถรื้อถอนความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง อนัตตาในระดับนี้ คือการประจักษ์แจ้งว่า สิ่งที่เรารวมเรียกกันว่า บุคคล ตัวเรา หรือสัตว์นั้น แท้จริงแล้วมิได้มีแก่นสารหรือเจ้าของที่เที่ยงแท้ถาวรซ่อนอยู่ภายในเลย พระพุทธองค์ได้ทรงสอนให้เราใช้ปัญญา เป็นดั่งเครื่องมือ เพื่อแยกส่วนสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกมาพิจารณา แล้วเราก็จะพบว่ามันเป็นเพียงการประชุมกันชั่วคราวของส่วนประกอบห้าอย่าง ที่เรียกว่า ขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อเราพิจารณาลงไปในแต่ละส่วน เราก็จะพบว่าไม่มีส่วนใดเลยที่เที่ยงแท้ และไม่มีส่วนใดเลยที่เราสามารถบังคับบัญชาได้อย่างแท้จริง มันจึงไม่ใช่ตัวตน และไม่ใช่ของเรา อุปมาที่หนึ่ง ราชรถ หากมีผู้ใดถามว่า ราชรถอยู่ที่ไหน เราไม่อาจชี้ไปที่ล้อ เพลา หรือตัวถัง แล้วกล่าวว่า นี่คือราชรถได้ เพราะส่วนประกอบแต่ละชิ้น ก็มิใช่ราชรถ ราชรถเป็นเพียงชื่อเรียกที่เราใช้เรียกการประชุมกันของส่วนประกอบเหล่านั้น เมื่อแยกส่วนประกอบออกจากกัน ราชรถก็อันตรานหายไป ฉันใดก็ฉันนั้น ตัวเราก็เป็นเพียงชื่อเรียกของการประชุมกันของขันธ์ห้า เมื่อใช้ปัญญาแยกส่วนออกพิจารณา ตัวเราก็หาไม่พบฉันนั้น อุปมาที่สอง กำปั้น เมื่อเรากำมือเข้ามา สภาวะที่ปรากฏขึ้นนั้น เราเรียกว่ากำปั้น แต่หากเราค่อยๆคคลายนิ้วแต่ละนิ้วออก ในที่สุด กำปั้นก็อันตรานหายไป เหลือไว้เพียงฝ่ามือที่แบออก กำปั้นไม่เคยมีอยู่จริงโดยตัวของมันเอง มันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราว ที่เกิดจากการรวมตัวกันของนิ้วมือ ฉันใดก็ฉันนั้น ตัวตนก็เป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่เกิดจากการรวมตัวกันของขันธ์ห้า อุปมาที่สาม บ้าน สิ่งที่เราเรียกว่าบ้าน เป็นเพียงการประกอบกันของอิฐ ปูน ไม้ และหลังคา ไม่มีสิ่งใดที่เป็นแก่นแท้ของความเป็นบ้านอยู่เลย บ้าน คือสมมุติบัญญัติ ที่ใช้เรียกสภาวะแห่งการรวมตัว ฉันใดก็ฉันนั้น บุคคลก็เป็นเพียงสมมุติบัญญัติ ที่ใช้เรียกสภาวะแห่งการรวมตัวของรูปและนาม การรื้อถอนความยึดมั่นในบ้านหลังนี้ คือเป้าหมายของอนัตตา หลักการแห่งอนัตตานี้ เป็นที่ยอมรับร่วมกัน ทั้งในฝ่ายเถรวาทและมหายาน มันคือการรื้อถอนบ้านแห่งตัวตน คือการประจักษ์แจ้งใน บุคละนยราตมยะ หรือความว่างเปล่าจากความเป็นบุคคล แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะเมื่อมหาปราชญ์ฝ่ายมหายาน ได้รื้อถอนบ้านหลังนี้ได้แล้ว พวกท่านก็ได้ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า แล้วอิฐ ปูน ไม้ และหลังคาที่เป็นส่วนประกอบของบ้านนั้นเล่า มันมีอยู่จริงโดยตัวของมันเองหรือไม่ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเรา จะเดินทางสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อสำรวจปรัชญาแห่งศูนยตา อันเป็นการรื้อถอน มิใช่เพียงแค่บ้าน หากแต่เป็นการประจักษ์แจ้งว่า แม้แต่พื้นดินที่บ้านหลังนั้นเคยตั้งอยู่ ก็ว่างเปล่าจากแก่นสารเช่นเดียวกัน ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
จากอนัตตาสู่ศูนยตา ตอนที่สอง ศูนยตา ส่วนประกอบของบ้านก็ว่างเปล่าจากแก่นสาร เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำเรื่องศูนยตา เมื่อส่วนประกอบของบ้านก็ว่างเปล่าจากแก่นสาร เพื่อทำความเข้าใจในปรัชญาที่ได้ขยายขอบเขตของความไม่มีตัวตน ให้ครอบคลุมไปถึงทุกสรรพสิ่ง เมื่อนักปราชญ์ฝ่ายเถรวาทได้รื้อถอนบ้านแห่งตัวตนลงแล้ว และชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้าแล้ว โดยพื้นฐานแล้ว พวกท่านยังคงยอมรับว่า ส่วนประกอบเหล่านั้น คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ยังคงมีสภาวะ หรือความเป็นจริงในระดับปรมัตถ์อยู่ แม้จะเกิดดับอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่ณจุดนี้เองที่มหาปราชญ์ฝ่ายมหายาน เช่น ท่านพระนาคารชุน ได้ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า แล้วรูป เวทนา สัญญานั้นเล่า มันดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยปราศจากเหตุปัจจัยหรือไม่ คำตอบของท่านคือ ไม่ใช่ ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า มิใช่เพียงแค่บุคคลเท่านั้นที่ว่างเปล่า หากแต่ธรรมะ หรือปรากฏการณ์ทั้งปวง ก็ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง หรือสวภาวะเช่นเดียวกัน นี่คือสภาวะที่เรียกว่า ธรรมไนราตมยะ หรือความว่างเปล่าแห่งธรรม และความว่างเปล่าอันเป็นสากลนี้เอง คือความหมายที่แท้จริงของศูนยตา ศูนยตาจึงมิใช่การปฏิเสธว่าสิ่งต่างๆไม่มีอยู่ หากแต่เป็นการชี้ให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยซึ่งกันและกัน ตามหลักปฏิจจสมุปบาท มันไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองโดยลำพัง เมื่อมันต้องอาศัยสิ่งอื่น มันจึงว่างเปล่าจากตัวตนที่เป็นอิสระของมันเอง ศูนยตาจึงคืออีกด้านหนึ่งของเหรียญแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง อุปมาที่หนึ่ง การรื้อถอนราชรถจนถึงที่สุด จากอุปมาเรื่องราชรถ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่า ราชรถไม่มีอยู่จริง มีแต่เพียงล้อ เพลา และตัวถัง ปรัชญาแห่งศูนยตาจะสอนให้เราหยิบล้อรถขึ้นมาพิจารณาต่อไป ล้อนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองหรือไม่ คำตอบคือไม่ ล้อต้องอาศัยไม้ ต้องอาศัยช่างไม้ ต้องอาศัยเครื่องมือ ไม้ต้องอาศัยต้นไม้ ต้นไม้ต้องอาศัยดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อส่วนประกอบก็ว่างเปล่า สิ่งที่เกิดจากการประกอบกันย่อมว่างเปล่าเป็นธรรมดา อุปมาที่สอง ภาพสะท้อนในกระจก ปรัชญาแห่งศูนยตา เปรียบเทียบสรรพสิ่ง ดุจดั่งภาพสะท้อนในกระจก ภาพสะท้อนนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ แต่ก็ไม่มีอยู่จริง มันไม่ใช่ความจริง และมันก็ไม่ใช่ความไม่มี มันเป็นเพียงภาพมายาที่ปรากฏขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเหตุปัจจัย คือกระจก วัตถุต้นแบบ และแสงสว่าง หากขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไป ภาพสะท้อนนั้นย่อมไม่ปรากฏ ฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสิ่งทั้งปวงก็เป็นเพียงภาพมายาที่ปรากฏขึ้นจากการประชุมกันของเหตุปัจจัย ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง อุปมาที่สามความฝัน ในความฝันเราอาจจะฝันเห็นภูเขาทองคำ ภูเขาทองคำนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ แต่ก็ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสิ่งทั้งปวงก็เป็นดั่งสิ่งที่ปรากฏในความฝัน เป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่ารูป สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่าความคิด ว่างเปล่า ปราศจากความหมายในตัวเอง จนกว่าจิตของเราจะเข้าไปปรุงแต่งและให้ค่ามัน หลักการแห่งศูนยตานี้ คือการรื้อถอนมิใช่เพียงแค่บ้านแห่งตัวตน หากแต่เป็นการประจักษ์แจ้งว่า แม้แต่พื้นดิน อิฐ ปูน และไม้ที่ใช้สร้างบ้านนั้น ก็ล้วนแต่ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง เช่นเดียวกัน เป็นการรื้อถอนความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสรรพสิ่ง จนไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป ในตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นตอนอวสานแห่งบทธรรมชุดนี้ เราจะนำอนัตตาและศูนยตา มาวางเทียบเคียงกันเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อพิจารณาถึงชั้นเชิง และเป้าหมายเชิงปฏิบัติที่แตกต่างกันของทั้งสองมรรคาแห่งความว่างเปล่า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
จากอนัตตาสู่ศูนยตา ตอนที่สาม สองกระบวนท่าสู่ความว่างเดียวกัน เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำเรื่อง สองกระบวนท่าสู่ความว่างเดียวกัน บทสรุปแห่งอนัตตาและศูนยตา เพื่อพิจารณาว่า แม้กระบวนท่าจะแตกต่าง แต่เป้าหมายที่ทั้งสองมรรคานี้พยายามจะชี้ไปนั้น คือเป้าหมายเดียวกันหรือไม่ ตลอดการเดินทางของเรา เราได้เห็นถึงชั้นเชิงหรือระดับของภูมิปัญญา ที่แตกต่างกัน ระหว่างอนัตตาและสุญญตา ดังที่ท่านผู้เจริญได้ปรารภไว้ว่า เปรียบประดุจมวยคนละรุ่น บัดนี้เราจะมาสรุปภาพรวมของกระบวนท่าของนักมวยทั้งสองนี้ กระบวนท่าแห่งอนัตตา คือ ปุคละในรัตมยะ ความว่างเปล่าแห่งบุคคลนั้น กระบวนท่านี้เน้นการวิเคราะห์และแยกส่วน เป็นกระบวนท่ารับที่มุ่งเน้นการป้องกัน และทำลายจุดศูนย์กลางของข้าศึก คือความยึดมั่นในตัวตน เป้าหมายหลักคือการทำให้ผู้ปฏิบัติ เกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา คลายความกำหนัดหรือวิราคะ และหลุดพ้นหรือวิมุตติจากความยึดมั่นในขันธ์ห้าของตน เป็นกระบวนท่าที่ทรงพลัง และเพียงพอที่จะนำไปสู่การเป็นพระอรหันต์ กระบวนท่าแห่งศูนยตา คือ ธรรมในรัตตมยะ ความว่างเปล่าแห่งธรรมนั้น กระบวนท่านี้มิได้หยุดอยู่แค่การป้องกัน หากแต่ยังรุกกลับ โดยการขยายขอบเขตของการพิจารณา ออกไปสู่สรรพสิ่งทั้งปวง เป็นกระบวนท่ารุกที่ชี้ให้เห็นว่า มิใช่เพียงแค่ตัวเราเท่านั้นที่ว่างเปล่า หากแต่ข้าศึก สนามรบ และอาวุธทั้งปวง ก็ล้วนแต่ว่างเปล่าจากแก่นสารที่เที่ยงแท้เช่นเดียวกัน เป้าหมายหลักคือการทำให้ผู้ปฏิบัติ ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสรรพสิ่ง จนไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดเหนี่ยวทั้งในสังสารวัฏและพระนิพพาน อันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การบรรลุถึงความเป็นพระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้า แล้วกระบวนท่าทั้งสองนำไปสู่สังเวียนเดียวกันหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ชั้นเชิงจะแตกต่าง แต่สังเวียนหรือเป้าหมายที่แท้จริงก็คือสังเวียนเดียวกัน นั่นคือการดับสิ้นซึ่งความทุกข์อันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น อุปมาที่หนึ่ง การถอนลูกศร หากความทุกข์เปรียบประดุจการถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ อนัตตา คือการสอนให้เรารีบถอนลูกศรออกจากร่างกายของเราโดยเร็วที่สุด โดยไม่ต้องไปสนใจว่า ใครเป็นผู้ยิง หรือลูกศรทำมาจากอะไร นี่คือเป้าหมายเร่งด่วน เพื่อดับทุกข์เฉพาะหน้า ศูนยตา คือการก้าวต่อไปอีกขั้น คือการพิจารณาจนเห็นว่า ทั้งร่างกายของเรา ลูกศร ยาพิษ และผู้ยิง ล้วนแต่เป็นเพียงภาพมายา ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ว่างเปล่าจากแก่นสาร เมื่อเห็นเช่นนี้ ความหวาดกลัวต่อการถูกยิงในอนาคต และความโกรธแค้นต่อผู้ที่ยิงเราในอดีต ย่อมสลายไปด้วย อุปมาที่สอง การตื่นจากความฝัน หากการยึดมั่นในตัวตน เปรียบประดุจฝันว่ามีโจรกำลังจะเข้ามาปล้นบ้านของเรา อนัตตา คือเราพิจารณาในความฝันนั้น จนเห็นว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเรา มันเป็นบ้านเช่า เมื่อเห็นเช่นนี้ ความกังวลและความทุกข์ใจ ย่อมลดน้อยลงไปอย่างมาก ศูนยตา คือการตื่นขึ้นจากความฝัน เมื่อเราตื่นขึ้น เราก็จะประจักษ์แจ้งว่า ทั้งบ้านและโจรไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรก ความทุกข์ทั้งปวง ย่อมอันตรธานหายไปในทันที ดังนั้น อนัตตาและศูนยตา จึงมิใช่สิ่งที่ขัดแย้งกัน หากแต่เป็นลำดับขั้นของปัญญา อนัตตา คือบทเรียนภาคบังคับ ที่นักเดินทางทุกคนต้องผ่าน เพื่อรื้อถอนอัตตาอันเป็นศูนย์กลางของปัญหา ส่วนศูนยตา คือบทเรียนขั้นสูง ที่ขยายขอบเขตของความว่าง ให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อนำไปสู่อิสรภาพอันสมบูรณ์ที่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งในความหลุดพ้นของตนเอง การสาธยายธรรมในชุดมรรคาแห่งความว่าง จากอนัตตาสู่ศูนยตา ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์ ณ บัดนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร